สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบังบอกบอลหรือบังทอล์กบอลครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมมูฮัมหมัดอาฟาหรือบังอาสวัสดีครับก่อนอื่นเลยครับบังพาไปสรุปผลงานเมื่อคืนนี้สี่ตัวตรงท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้บวกไปสองเสียไปสองนะครับคู่แรกครับให้ไปที่ไลป์ซิกนะครับเมื่อคืนนี้แพ้นะแพ้สตุตการ์ด ห้าสอง ครับแล้วก็ให้รองไปที่กัดบักนะครับก็กินเต็มนะคู่นี้นะครับแล้วก็เอซีมิลานเมื่อคืนนี้ครับเสมอกับโบโลญญาแบบน่าเสียดายครับสองประตูสองทั้งที่มีโอกาสยิงจุดโทษถึงสองครั้งแต่ก็ทำไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับเสียดายมากๆเมื่อคืนนี้เสียดายที่สุดเลยเมื่อคืนนี้เอซีมิลานและเป็นตัวเต็งหนึ่งด้วยท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้นะครับก็คืนนี้ก็ตามแก้มือกันต่อนะส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็เป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเมื่อคืนนี้ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะสโต๊กสามประตูหนึ่งครับเมื่อคืนนี้กินเต็มเลยท่านผู้ชมสรุปผลประกอบการครับก็บวกกินเต็มไปสองนะครับแล้วก็เสียไปสองคู่น่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับของสองคู่ที่เสียไปนะท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็ลุยกันต่อครับก็รับชมรับฟังทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับรายการและก็รวมถึงตัวผมนักวิเคราะห์ด้วยขอบคุณมากครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบอลลีกเริ่มกลับมาเตะนะครับจริงๆเตะตั้งแต่วันศุกร์และท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นพวกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเกาโชสเลอาอิตาลีนะครับลาลิกาสเปนลีกเอิงอะไรพวกนี้นะครับบอลอังกฤษนี่ก็จะมีแชมเปี้ยนชิพครับแล้วก็จะเป็น เอฟ เอ ครับกับคาราบาวครับซะส่วนใหญ่นะครับก็ส่วนใหญ่สัปดาห์นี้จะเป็นลีกครับซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่รอดูพรีเมียร์ลีกนะครับก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะท่านผู้ชมนะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้ครับหลักๆเลยก็คงจะเน้นไปที่บอลลีกใหญ่ๆนะครับอย่างบุนเดสเกาโชแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับและวันนี้ครับบังมีทัศนะทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทั้งหน้าช่อง YouTube กันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้สามตัวตรงๆเน้นๆครับและก็แก้มือเต็งหนึ่งเมื่อคืนนี้ด้วยครับสามารถติดตามรับชมรับฟังได้ทางคลิปนี้อย่าลืมฟังให้จบครับพาไปดูที่คู่แรกครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับรอบค่ำสามทุ่มครึ่งครับท่านผู้ชมยูเนียนเบอร์ลินครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของดาร์มสตัดไปดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับท่านผู้ชมครับคู่นี้ฤดูกาลนี้เจอไปแล้วหนึ่งครั้งครับผมเป็นเกมในบ้านของดาร์มสตัดนัดแรกซึ่งก็เป็นยูเนียนเบอร์ลินครับที่บุกไปถล่มดาร์มสตัดถึงในบ้านเลยสี่ประตูหนึ่งนะครับฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับส่วนใหญ่เป็นการเจอกันในบุนเดสสองเยอรมันซะมากกว่านะครับผลงานของยูเนียนเบอร์ลินครับแม้ว่าฤดูกาลนี้จะทำได้ไม่ดีเท่ามาตรฐานของฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ผลงานห้านัดหลังสุดครับโดยรวมแล้วพวกเขาถือว่าดีขึ้นจากช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะห้านัดหลังสุดครับพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวนะครับคือเกมเปิดบ้านดวลเรอัลมาดริดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนอกนั้นเป็นการชนะคู่แข่งไปสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับผลงานช่วงหลังถือว่าดีขึ้นนะครับสำหรับเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินขณะที่คู่แข่งวันนี้ครับดาร์มสตัดครับทีมบ๊วยลีกนะฮะอันดับสุดท้ายของบุนเดสลีกาเยอรมันณปัจจุบันนี้ครับจากการเล่นไปสิบแปดนัดครับเก็บเพียงแค่สิบเอ็ดคะแนนนะครับแล้วห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขา ยังไม่ชนะใครเลยท่านผู้ชมครับห้านัดหลังสุดครับแพ้ไปสามเสมอไปสองนะครับแล้วยิ่งเกมเยือนฤดูกาลนี้ท่านผู้ชมครับฤดูกาลนี้ดาร์มสตัดออกไปชนะคู่แข่งเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับคือบุกไปชนะเอาส์บวกสองประตูหนึ่งนะครับเสมอไปสองแล้วนอกนั้นแพ้หมดเลยนะครับสถิติเกมเยือนไม่ค่อยดีนะดาร์มสตัดนะครับยิ่งมาเจอยูเนียนเบอร์ลินในบ้านวันนี้นะครับคงจะยากที่จะเอาชนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นครับเจ้าบ้านเองไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่ต้องไปช่วยทีมชาตินะฮะเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับจะมีก็แค่โจเซฟจูลาโนวิชนะครับที่อาจจะต้องรอเช็คในเรื่องของความฟิตนะครับวันนี้ตัวรุกนำทัพโดยเควินเบอร์เรนครับผมนะฮะเควินโวแลนนะฮะโรบินโกเซนคริสโตเฟอร์ทิมเมลนะครับเซนเตอร์แบ็กเควินโวกนะครับโกก็เป็นเฟดริกรอนาวนะครับเหนียวอยู่แล้วด้วยขณะที่ฝั่งคู่แข่งดาร์มสตัดครับยังมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักอยู่นะครับทำให้วันนี้มองแล้วยูเนียนเบอร์ลินค่อนข้าง full team กว่าดาร์มสตัดครับในเรื่องของราคาครับก็ไม่ได้ดูแพงแต่อย่างใดนะครับทั้งฝั่งของเจ้าบ้านครับเรทเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคาน้ำจ่ายจาก เก้าสิบเจ็ด ครับปัจจุบันขยับลงเหลือ เก้าสิบสี่ นะครับขณะที่ฝั่งของคู่แข่งเนี่ยขึ้นจาก เก้าสิบสาม ไป เก้าสิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับราคาให้ทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินแบบเต็มที่ครับคู่นี้ให้ไปที่ยูเนียนเบอร์ลินครับในเรท ศูนย์จุดเจ็ดห้า เต็มเวลาเต็มเกมครับคู่ที่สองครับบังพาท่านผู้ชมไปดูที่รอบดึกกันบ้างครับเที่ยงคืนตรงดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่างลาซิโอครับวันนี้เปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับต้อนรับการไปเยือนของนาโปลีครับในศึกฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีครับพามาดูกันที่สถิติการเจอกัน head to head ก่อนครับคู่นี้ฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้วหนึ่งครั้งครับที่มาราโดน่าสเตเดียมครับในบ้านของนาโปลีนะครับนัดแรกครับเป็นเจ้าบ้านนาโปลีนะที่พ่ายก่อนหนึ่งประตูสองครับแพ้ให้ลาซิโอนัดแรกผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านลาซิโอครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีนะครับโดยเฉพาะห้านัดหลังสุดเนี่ยแม้เกมล่าสุดครับจะแพ้อินเตอร์มิลานในเกมซุปเปอร์คัพแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาชนะมาห้าเกมติดๆเลยนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยแข็งโป๊กนะครับถ้าไม่ใช่อินเตอร์มิลานที่ฟอร์มแชมป์ปีนี้นะลาซิโอไม่แพ้ครับปีนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆนะว่าไม่ว่าทีมไหนที่เจออินเตอร์มิลานก็แพ้นะครับต่อให้เป็นนาโปลีเป็น เอ ซี เนี่ยก็แพ้อยู่ดีเพราะอินเตอร์มิลานปีนี้ฟอร์มแชมป์จริงๆครับก็ยังถือว่าทำได้ดีครับสำหรับลาซิโอนะครับยิ่งเล่นในบ้านยิ่งเก่งลาซิโอปีนี้ในเรื่องตัวผู้เล่นครับดูแล้วมีปัญหากันทั้งคู่นะเพราะว่าตัวหลักๆนี่ทั้งโดนแบนแล้วก็ทั้งไปช่วยทีมชาติเนี่ยมีทั้งคู่ครับเจ้าบ้านวันนี้ขาดสองตัวหลักที่โดนแบนในนัดนี้นะครับคือดาวซันโวสูงสุดอย่างชิโร่อิโมบิเล่นะครับแล้วก็มาเทียสแคทนี่ที่ติดโทษแบนทั้งคู่วันนี้กองหน้าครับก็คงต้องใช้เป็นสำรองอย่างวาเลนตินคาสเตียนอสนะครับฟิลิเป้อันเดเซนนะครับมีหลุยอัลเบโตนะฮะตัวเก่งของเขาครับนิโคโลโรเวล่านะครับมาเตโอแกนดูซี่แม้เกมนี้ครับจะเสียกองหน้าไปถึงสองตัว แต่ก็ได้กลับมาอีกหนึ่งนะครับส่วนอื่นของทีมมองแล้วเสียหายน้อยมากนะครับก็ยังดูเป็นตัวหลักอยู่ขณะที่ฝั่งของนาโปลีเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะตัวที่ไปช่วยทีมชาติครับมีวิกตอร์โอซิมเฮมนะฮะที่ต้องไปช่วยทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพนะฮะแล้วก็มีฟรองก์อองกิสซ่าอีกคนหนึ่งด้วยส่วนนักเตะที่โดนแบนครับสี่ตัวนะครับสองในสี่ตัวเป็นตัวหลักนะครับหนึ่งเลยคาวินชาคาวาลัสเกเลียนะครับที่โดนแบนแล้วก็เจียวานี่ซิเมโอเน่นะฮะโดนใบแดงด้วยนะครับโกอย่างอเล็กซ์เมเรตครับเจ็บนะฮะนาธานเจ็บมาเทียสโอลิเวราเจ็บนะครับตัวหลักเจ็บหมดนะฮะวันนี้กองหน้าครับส่งสำรองเกือบหมดนะครับมีตัวจริงแค่มาเตโอโปลิตาโนนะครับรัสปาโดลี่ครับเจียโคโมรัสปาโดลี่แล้วก็แจสเปอร์ลีสตรอมนะครับจากไฮทรัคแฟรงก์เฟิร์ตฤดูกาลนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงนะไม่ค่อยเห็นนะครับเพิ่งเห็นตอนช่วงที่นักเตะตัวหลักมันหายไปนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับส่วนกลางยังมีโรบอตก้านะฮะมีซิลินสกี้ครับมาริโอลุยแล้วก็เจียวานี่ดิโรเซนโซนาโปลีเองเนี่ยกำลังสำคัญหายไปเยอะมากนะครับแล้วก็ขวัญกำลังใจเองเนี่ยก็ไม่ดีแถมได้พักน้อยกว่าด้วยนะครับและก็ในเรื่องของราคาเนี่ยท่านผู้ชมราคาเรทเสมอนะครับไม่เสมอก็ปอนะฮะตอนนี้ขึ้นปอแล้วท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า นะครับจากทีแรกครับท่านผู้ชมนะฮะราคาเสมอตอนนี้กลายเป็นว่าเจ้าบ้านลาซิโอขยับขึ้นมาต่อนาโปลี ศูนย์จุดสองห้า แล้วท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ถือว่าราคาเข้าสูตรนะแฮนดิแคปขึ้นนะครับราคาน้ำขึ้นตามแฮนดิแคปนะฮะถือว่าเข้าสูตรครับไปที่ลาซิโอเจ้าบ้านครับในเรท ศูนย์จุดสองห้า เต็มเวลาเต็มเกมนะครับคู่นี้ผู้เล่นมีปัญหากันทั้งคู่นะครับอาจจะออกมาเสมอก็ได้นะครับเสมอก็ไม่เสียหายครับเสมอบางมองว่าเสียครึ่งหรือไม่ใครจะเล่นราคาเสมอ เล่นได้ครับวันนี้เชียร์ไปที่ลาซิโอเต็มเวลาเต็มเกมครับพาไปดูกันต่อคู่ที่สามครับรอบดึกเช่นเดียวกัน สี่ทุ่มสิบห้านาทีครับท่านผู้ชมคาร์ดิฟซิตี้วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาครับผมในศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับพาท่านผู้ชมไปดูสถิติการเจอกัน head to head ก่อนครับคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่เป็นบินเบาที่ชนะมากกว่าท่านผู้ชมนะครับชนะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็พูดได้นะฮะโดยเฉพาะปีหลังๆเนี่ยฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกในบ้านบินเบาครับเปิดบ้านถล่มคาร์ดิสเลยสามเม็ดนะครับแล้วก็สถิติการเจอกันในบ้านของคาร์ดิสก็ส่วนใหญ่เป็นบินเบาที่บุกไปเอาชนะได้นะครับครั้งล่าสุดเจอกันปี สองพันยี่สิบสอง ครับบินเบาบุกไปเอาชนะคาร์ดิสซิตี้ถึงที่บ้านเลยสี่ประตูศูนย์นะครับผลงานปัจจุบันของคาร์ดิสซิตี้นะครับค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะห้านัดหลังเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใครเลยในลีกครับแพ้สามเสมอสองนะครับแล้วก็ล่าสุดเล่นในบ้านเนี่ยโดนบาเลนเซียถล่มเละเลยสี่ประตูหนึ่งครับขณะที่ผลงานล่าสุดของแอตเลติกบินเบาครับพวกเขาเพิ่งตบบาร์เซโลนาตกรอบสเปนครับแปดทีมสุดท้ายนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษครับสี่ประตู สองนะครับแล้วก็เกมลีกแม้ว่าล่าสุดครับเขาจะบุกไปแพ้บาเลนเซียนะครับแต่เกมก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมในลีกนี่เขาไม่แพ้ใครมาเกือบสิบนัดติดๆอ่ะนะครับผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้บาเลนเซียเกมล่าสุดแต่ฟอร์มยังถือว่ายอดเยี่ยมครับฟอร์มการเล่นยังถือว่าดีท่านผู้ชมนะฮะสำหรับบินเบาฤดูกาลนี้ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับแน่นอนว่าคาร์ดิฟซิตี้ฤดูกาลนี้เขามีเกมรับไม่ค่อยดีจากผลงานสิบเก้านัดเนี่ยพวกเขาเสียไปแล้วกว่าสามสิบประตูนะฮะแสดงให้เห็นเลยว่าเกมรับไม่ค่อยดีนะครับแล้ววันนี้ผู้เล่นขาดไปเยอะด้วยนะฮะผู้เล่นเจ็บไปห้าคนท่านผู้ชมนะฮะขณะที่ฝั่งของแอตเลติกบินเบาครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ตัวหลักนะฮะวันนี้ตัวรุกครับนำทัพโดยกอก้ากูรูเซตานะครับสองคู่หูวิลเลียมครับทั้งนิโควิลเลียมและก็อินากี้วิลเลียมนะครับมี playmaker ครับเป็นโอริฮันซันเซตเก่งมากอะนะฮะตัวรุกนี่โหโหดทั้งนั้นครับแล้วโกเหนียวด้วยนะฮะโกมือหนึ่งทีมชาติสเปนครับอูไนซีมองนะครับวันนี้ full team มากๆครับท่านผู้ชมครับทางฝั่งของบินเบาส่วนราคาครับวันนี้เรทบินเบาวันนี้บุกมาต่อคาดิส ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้จัดไปครับแฮนดิแคปติดลบแสดงว่าทีมเยือนเป็นทีมต่อนะฮะวันนี้บินเบาบุกมาต่อแล้วก็คิดว่าน่าจะถล่มครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต่ำกว่า สองสาม เม็ดมีแน่นอนครับคู่นี้ฟันธงไปที่แอตเลติกบินเบาเต็มเวลาเต็มเกมครับ ทิ้งท้ายไว้ด้วยคู่ดาร์บี้แมตช์นะฮะอีกคู่หนึ่งครับของคืนนี้นะครับรอบดึกตีสองสี่ห้านาทีครับนะฮะวันนี้ม่วงมหาการครับฟิออเรนติน่าเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับในศึกฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีครับผลงาน Head to Head ของทั้งคู่ครับล่าสุดเจอกันในบ้านของอินเตอร์มิลานครับฟิออนี่โดนถล่มไป สี่ศูนย์ เลยครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วสถิติการเจอกันในบ้านของฟิออไม่เคยชนะอินเตอร์เลยนะครับนับปีปัจจุบันนะท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่ปี สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะจนมาถึงปัจจุบันคือปีนี้ท่านผู้ชมนะฮะเจอไปแล้วสองครั้งนะครับหนึ่งก็คือในรายการถ้วยนะครับก่อนจะมาเตะลีกนะในรายการถ้วยหนึ่งนัดนะครับก็ยังเป็นอินเตอร์ครับที่ชนะอยู่ดีท่านผู้ชมนะครับแล้วเจอในลีกนัดแรกที่บ้านของอินเตอร์โดนถล่มไปสี่เม็ดท่านผู้ชมผลงาน ห้า นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าครับพวกเขาชนะเพียงแค่นัดเดียวนะคือชนะโตริโนในบ้านนะครับนอกนั้นเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองครับขณะที่ผลงานของงูใหญ่ปีนี้ครับฟอร์มแชมป์เหมือนที่บังพูดเลยฮะฟอร์มแชมป์ชัดๆเลยนะครับผลงาน ยี่สิบ นัดในฤดูกาลนี้ครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับยี่สิบ นัดครับอินเตอร์มิลานเสมอคู่แข่งไปเพียงแค่หกนัดเท่านั้นเองจาก ยี่สิบ แมตช์นะฮะที่เตะในฤดูกาลนี้ฟอร์มแชมป์ไหมท่านผู้ชมแล้วปีนี้ครับลุ้นสามแชมป์แบบเต็มๆสำหรับอินเตอร์มิลานครับในเรื่องของตัวผู้เล่นครับสำหรับม่วงมหาการฟิออเรนติน่าเจ้าบ้านวันนี้ครับจะได้ตัวเก่งอย่างนิโคลัสกอนซาเลสกลับมานะครับนอกนั้นก็เป็นผู้เล่นเดิมๆครับลูคัสเบลทรานนะครับเจียโคโมโบนาเวตูรานะครับไอโคเน่ ริคาโดซอสติลอะไรพวกนี้นะครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์วันนี้กลางอ่ะขาดนะท่านผู้ชมนะครับติดโทษแบนไปสองคนครับมีฮาคานชากาโลกลูนะครับและก็นิโคโลบาเรล่านะครับที่หายไปวันนี้นะครับตัวหลักตัวยิงวันนี้นะครับอย่างเลาตาโลมาติเนสมาคุตูรามนะครับเฮนดริกมากิติยานนะครับเดนเซลดุมฟรีวันนี้ดูแล้วก็ยังเป็นตัวหลักอยู่นะนะครับขาดกลางสองคนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้บังว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวจบสกอร์ยังอยู่ครับเลาตาโลมาติเนสมาคุตูรามนะครับก็ยังอยู่นะวันนี้เรทต่อไม่แพงครับวันนี้แค่ ศูนย์จุดห้า ท่านผู้ชมนะครับน้ำจ่ายจาก เก้าสิบ ไป เก้าสิบเจ็ด นะครับของทางฝั่งอินเตอร์นะคู่นี้ยังให้ไปที่อินเตอร์มิลานครับยังเชื่อใจลูกเดียวทำได้แน่ท่านผู้ชมโอกาสเสมอมันก็มีครับแต่เกมรุกของอินเตอร์มิลานครับเชื่อว่าลูกเดียวยังไงก็บดได้แน่นอนท่านผู้ชมให้ไปที่อินเตอร์มิลานครับเต็มเวลาเต็มเกมเป็นคู่สุดท้ายวันนี้ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับทีเด็ดสี่ตัวตรงวันนี้นะครับสวยๆเลยที่คัดมาให้สรุปให้ฟังครับวันนี้บุนเดสลีกาให้วางไปที่ยูเนียนเบอร์ลินครับครึ่งควบลูกนะฮะคู่ที่สองครับไปที่ลาซิโอครับผมเรท ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สามครับไปที่บินเบาครับครึ่งควบลูกและคู่สุดท้ายครับไปที่อินเตอร์มิลาน ศูนย์จุดห้า เต็มเวลาเต็มเกมทุกคู่นะครับส่วนเพื่อนๆครับที่ชอบบอลสูงแรกนะครับบอลสดบอลไวสามารถตามพวกเรามาเจอกันในกลุ่มได้นะครับกลุ่ม วี ไอ พี บังบอกบอลครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสามารถกดเข้ามาได้กลุ่มณปัจจุบันนี้ยังเปิดรับอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับเป็นกลุ่ม วี ไอ พี อัปเกรดนะฮะ Super วี วี ไอ พี นะครับเรามีตัวเต็งให้มีบินให้ มีโพยให้ทุกอย่างนะครับบอลสดบอลไวสูงแรกเตะมุมก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์หลังเจอกันได้ในกลุ่มครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ให้กับรายการด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ